โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหนูดีเฮฮาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง
อินเฮฮาเรามาสุดน่ารักแล้วหนูจะเปลี่ยนช่องแล้วนะ แปลว่า เป็นน้องหมาขน
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะไปที่ท่าที่ไหนนะ
ที่ไหน ท่าวุ้ง
ใช่แล้วเขาบอกว่าท่าวุ้งเราก็กำลังจะรอไปอยู่ เราเราก็จะรอไปอยู่นะคะ ทีนี้เราก็จะคิดว่าเราจะเอาเราจะเอาอะไรไปบ้าง อืม เราเอาโทรศัพท์ แล้วก็โทรศัพท์ของเรานี่แหละ แล้วทีนี้เราก็จะไปกับเพื่อนๆ เพื่อนๆกับน้อง และวันนี้เราก็ต้องไปด้วยกัน ตลอดทางเราจะถ่ายคลิปไปด้วยเลย
แม่
อังสวัสดีผู้ชมหน่อย
เออเอารองเท้าเปลี่ยนให้เขาด้วยเขาจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าแตะละมั้ง
สวัสดีผู้ชมหน่อย สวัสดี
สวัสดี
ก็เดี๋ยวหนูขึ้นรถตาชัยไป
อังชื่ออะไร อังชื่ออะไร
พี่อังอังไง
เอารองเท้ามันไปด้วย
ไม่ใช่ชื่อช่องอ่ะ บอกชื่อเขาดิบอกชื่อเขาหน่อยนะ
ไปที่หนูก็มีเด็กไปสามคนเนี่ยกับน้องไอ้แล้วก็ไอ้
บอกหน่อยเร็วเร็วเร็วไม่งั้นไม่ต้องมาเล่นด้วยกันนะ
กำลังกำลังเดี๋ยวรอน้ำหมอนแป๊บนึง
บอกเร็ว
เออเอารองเท้าเขาไปด้วยนะรองเท้าอ่ะ
บอกให้หน่อยอืม
ฮะ
เท้าแตะอ่ะเขาจะเปลี่ยน
อังไป
อ่าอ่า
อ่ะเขาเขาบอกว่าเขาชื่อช่องชื่อช่องเขาชื่อว่าอังใบเตยนะคะ
เดี๋ยวให้แม่ น้องอาง น้องอาง
ยิ้มนะ
เดี๋ยวให้แม่ เอารองเท้าไปให้ที่นู่น
ยิ้ม
ไปเปลี่ยนที่นู่น โอเคไหม
อ่าโอเค
ไป
ไป
เดินไปเดินไป
เราก็จะเราก็จะเดินไป
ไปให้ที่งาน
แล้วก็จะรีบไปกันเลยนะ
ไปไปไปเดินออกไปค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปใช่ไหม
อะไร
เรา
อะไรเนี่ยโอ๊ย
เรา ก็จะรีบไป อัง
อะไร
น้องอังผูกเอว น้องอังผูกเอว
ของหนูไม่ต้อง <laughs> มันมีอยู่แล้ว เราก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ หรือเปล่า
คันนี้หนูรู้
คันไหน
นี่คือคันนี้
โอ้โห คันที่มันสีเทา สีเทาๆไง คันเทา
เอ้ยหนู
น้องรอก่อนลูกนั่งรอแถวนี้ก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ไอ้
นั่งก่อนลูก
ค่าจอง
เอออ่า หนูไม่เห็นของฉันน่ะ
เออนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
เนี่ยหนูเยอะกว่าใครหนึ่งสอง
โอเค สามชั้น
สี่ชั้น
เออสี่ชั้นนั่นแหละ เออทุกคนเราก็จะรอขึ้นรถหรือเปล่านะ เราจะรอขึ้นรถ ไปนะฮะ ขอโทษทีเมื่อกี้
ให้หนูดีมาให้หนูเล่นด้วย
อะไรก็ อังไม่ยอมบอกชื่อด้วยตัวเอง
ใช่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  แม่
อืม
ก็
เออ
แล้วทำไมต้องทำหน้าอ้วนด้วยอ่ะ
อยากอ้วนอะฮะอยากอ้วนอะฮะฮะฮะ เนี่ยเนี่ย
อย่างนี้
ไง เราคืออะไรก็ไม่รู้ เราก็จะไปท่าวุ้งกัน อังบอกบอกท่านผู้ชมดิว่าไปท่าวุ้งจะไปซื้ออะไรบ้าง
ซื้อแต่โตเกียว
เออเขาบอกว่าซื้อแต่โตเกียว แล้วคุณฟีน ฟีน ฟีน
เอ๊ะอะไร หันมานี่
ฮ่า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 
แล้วทำไม ไม่มีช่องของตัวเอง ก็อ่างอยู่
แล้วไงเองเองไปท่าวุ้งอ่ะเองจะไปซื้ออะไร
แล้วมันจะรู้เหรอว่ามีอะไรอ่ะแล้วเธอมีอะไรอ่ะ
แล้วเอง แล้วเองอยากซื้ออะไรล่ะเผื่อมันอาจจะมีนะ
น้ำหิวมากตอนเนี้ย
โอเค จุดประสงค์ของเขาก็คือ
มาลูกไปแล้ว
น้ำเออ
พี่ดูดีมาเร็ว
โอเค
ยังไม่ไปเหรอ หรอเจ้าสาวยังไม่เสร็จสักที
หนูจะอยู่
ลูกขึ้นไป
พี่พี่หนูดีไหม ฉันหน่อย
นั่งหมดไหมเนี่ย
หมดสิ ไป
ไอ้ รองเท้า
มันทับ
เธอที
เอามาขยับมาเลย
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวไปกับนี่เดี๋ยวแม่ไปก็นะยายเข็มก็ได้ไม่หมดหรอมั้ง
เอาไปขึ้นโน่นสิ
อะไรอ่ะเออ
ก็ขึ้นไปก่อนนี่ไปขึ้นโน่นจะเดินไปไงล่ะ
เออ
ขึ้นมาเนอะ
น้องอังมาหาป้า
อ้าวทำไมล่ะ
เดี๋ยวไปจอดตรงบ้านยายเข็ม
ยังอยู่ข้างหลัง
อังอยู่ข้างหลัง อ๋อ
โอ้ยอ้าวอ้าว
อ้าว
นี่มีหนู
อืม
มินิทแล้ว
ฮะ เออ
ให้เติมให้
เอาไม้ออกเนี่ย
มีพิมพ์ใหญ่หนู
โอเคทุกคน
มันดังก็แค่ก็แค่
น้ำใสพิมพ์ใหม่
เราอะก็จะต้อง
มีกระดาษเช็ดหน้ามั้งเลยเว้ย
อืมไม่ได้เอามาเลย
อืม
เก่งคงพกไว้ลงมั้ง
เอามาดิ
ตอนนี้ เรียน